พี่ก็บอกว่าพี่ก็ฟังท่านแล้วล่ะ แล้วพี่ก็รู้แล้วล่ะ ว่ามันไม่น่าจะใช่นะน่าจะคลาดเคลื่อนท่านน่าจะอธิบายผิด พี่ก็ขอคุยขอเข้าไปอธิบาย ไม่มีไม่ให้เข้าไม่ให้เจอนะ เราคิดว่าท่านสอนไม่ถูกเราก็เอาขออนุญาตชี้ขออนุญาตชี้เลยนะ ลูกศิษย์ก็มาด่าเราเละเหมือนวันนี้เปียบเลยถ้าอยากจะรู้ว่าลูกศิษย์ ท่านเป็นยังไงไปดูคลิป YouTube อะ ไปอ่านเลย
ของไทยนิวอะ
ของไทยนิวอะไปอ่านเลยไปอ่านเลยไปอ่านให้ครบทุกอันนั่นแหละแล้วบอกให้นะอันเนี้ยสเต็ปน้อยมาก อันนู้นน่ะหนักด่าแสบกว่านี้อีกด่าหนักกว่านี้อีกถามว่าทำไมทุกวันนี้พี่บอกด่าพี่เลยด่าให้แรงที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะด่ามนุษย์ด้วยกันได้อะ เพราะอะไรพี่เจอมาหนักกว่านี้อันเนี้ยจิ๊บจิ๊บ บอกตรงจิ๊บ สมัยนั้นหนักกว่านี้
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยนะโอ้โหถึงขั้นมีคนมาดักยิงอะไรเลยนะไม่ใช่แค่ปลอม Facebook นะ มาดักยิงเลยนะ ด่าแล้วทนไม่ได้ต้องฟ้องสิคะรออะไร ฟ้องกันไปฟ้องกันมา20คดีนะคะ18คดีเราชนะ นะคะแต่จำเลยชนะไม่มีประโยชน์ก็แค่ไม่ติดคุกนะคะ18คดีนี้เป็น18คดีจากลูกศิษย์ในวัดลูกศิษย์นอกวัดสารพัดลูกศิษย์ นะคะแล้วเราเอากลับเราฟ้องกลับเราก็ฟ้องกลับฉ่ำเหมือนกันพี่ว่าความคนเดียว20คดีใน1ปี ชนะ18แพ้2เป็นข่าวตามนั้น ตอนนั้นเนี่ยก็คือประเด็นนี้แหละที่อยากจะพูดเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะคะอยากจะพูดเรื่องนี้แหละอยากจะพูดคำนี้อยากจะพูดเหมือนที่พูดวันนี้นะคะแต่ไม่มีโอกาสเพราะอะไรเพราะถ้าเราจะพูดได้เนี่ยเราการแก้ต่างกันเนี่ยเราพูดกันลับหลังเรียกว่านินทาถูกไหม
ครับ
การนินทากันการว่ากันไปมา ใช่วิธีการของบัณฑิตไหม
อืม
ไม่ใช่ ที่ถูกต้องคือต้องมานั่งอย่างนี้แล้วคุยกัน
อืม
ถูกไหมปรากฏว่าพี่ก็บอกว่าพี่ก็ฟังท่านแล้วล่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็รู้แล้วล่ะ ว่ามันไม่น่าจะใช่นะน่าจะคลาดเคลื่อนท่านน่าจะอธิบายผิด พี่ก็ขอคุยขอเข้าไปอธิบาย ไม่มีไม่ให้เข้าไม่ให้เจอนะคะแล้วท่านก็ไม่ได้ออกมาจนกระทั่ง ลูกศิษย์ของท่านอีกจะบอกเลยนะการทะเลาะวิวาททั้งหมดเกิดขึ้นจากลูกศิษย์
อืม
เกิดขึ้นจากบรรดาเหล่า FC ทั้งนั้นเลย
ครับ
เจ้าตัวเองบางทีเขาไม่มีอะไรกันหรอกแต่คุณน่ะปั่น
อืม
จนเป็นเรื่องอ่ะ ก็มาด่าพวกพี่นะคะมาฟ้องพวกพี่ พี่ก็ซัดฟ้องกลับ นะคะจนก็คือพวกพี่ก็ผิดก็พูดตรงๆเลยเราก็ผิดเราก็ไม่ดีเพราะอะไรเพราะเราก็ตั้งกลุ่มคือเราอยากจะทำอย่างนี้เราไม่ได้ไง เราก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้ที่สอนผิดอะขึ้นเผยแผ่ตอนแรกยังไม่มีการด่ากันนะ
อืมครับ
คนก็ยังไม่เยอะมากแต่พอคนเยอะมีเรื่องทันที
อืม
เราก็เอาที่ท่านสอนไม่ถูกอะที่เราคิดว่าท่านสอนไม่ถูกนะคะอันนี้พูดทางวิชาการนะอย่าฟ้องนะ
ครับครับ
เราคิดว่าท่านสอนไม่ถูกเราก็เอาขออนุญาตชี้ขออนุญาตชี้เลยนะ
ครับ
ลูกศิษย์ก็มาด่าเราเละเหมือนวันนี้เปียบเลย
อ่า
ถ้าอยากจะรู้ว่าลูกศิษย์ ท่านเป็นยังไงไป ดูคลิป YouTube อะไปอ่านเลย
ของไทยนิว
ของไทยนิวอะไปอ่านเลยไปอ่านเลยไปอ่านให้ครบทุกอันนั่นแหละแล้วบอกให้นะอันเนี้ยสเต็ปน้อยมาก
อืม
อันนู้นน่ะหนักด่าแสบกว่านี้อีก
อืม
ด่าหนักกว่านี้อีกถามว่าทำไมทุกวันนี้พี่บอกด่าพี่เลยด่าให้แรงที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะด่ามนุษย์ด้วยกันได้อะ เพราะอะไรพี่เจอมาหนักกว่านี้ไอเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
อืม
บอกตรงจิ๊บ
อืม
สมัยนั้นหนักกว่านี้
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยนะโอ้โหถึงขั้นมีคนมาดักยิงอะไรเลยนะ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ปลอม Facebook นะ มาดักยิงเลยนะ
อืม
เพราะยุคนั้นโซเชียลไม่ได้แรงเท่าตอนนี้เนาะ
ใช่ เสร็จเรียบแล้วทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็เลย สมาคมกลุ่มเมื่อไหร่ก็ตามที่สมาคม รู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ด่ากันเช็ดช่ำ ช่ำ จนทนกันไม่ได้
ครับ
คือคนจะทนการด่าของคนได้นี่ต้องเป็นอริยะนะ แล้ววางจริงๆนะ
ครับ
คือใครจะด่ายังไงฉันไม่สนนะจิตของฉันอยู่เหนือสรรเสริญและนินทาถ้าด่าแล้วทนไม่ได้ต้องฟ้องสิคะรออะไร
อืม
ฟ้องกันไปฟ้องกันมา20คดีนะคะ18คดีเราชนะ นะคะแต่จำเลยชนะไม่มีประโยชน์ก็แค่ไม่ติดคุกนะคะ18คดีนี่เป็น18คดีจากลูกศิษย์ในวัดลูกศิษย์นอกวัดสารพัดลูกศิษย์ นะคะแล้วเราเอากลับเราฟ้องกลับเราก็ฟ้องกลับฉ่ำเหมือนกันพี่ว่าความคนเดียว20คดีใน1ปี ชนะ18แพ้2เป็นข่าวตามนั้น
อืม ก็คือ
นั่นคือที่แพ้
ก็คือเป็นที่มาของเหมือนมีคนเอามาขุดเหมือนโพสต์ที่อาจารย์เคยโพสต์แบบขอโทษ
ใช่ ถามว่าพี่อายไหมพี่ไม่มีอะไรต้องอายเพราะพี่ผิดจริง พี่ผิดจริงไม่ใช่ไม่ผิดไปด่าคนไม่ผิดได้ไงวะ
ครับ ครับ อืมอ่า
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ในเมื่อเราด่าเขาเขาเดือดร้อน นะถ้าเป็นพระอริยะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าไม่ใช่พระอริยะท่านก็ต้องเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนหมดใครถูกด่าไม่ใช่อริยะเดือดร้อน
ครับ
จริงไหมจริง
ครับ
พอเดือดร้อนแล้วเราเบียดเบียนไหมเบียดเบียนแล้วเราทำยังไงอ่ะก็ต้องขอโทษ
ครับ
เพราะการขอโทษคือการเยียวยาทางจิตใจที่ดีที่สุด เมื่อเกิดการทะเลาะกัน ใครจบก่อนพระพุทธเจ้าบอกสรรเสริญ
อืม
เมื่อบุคคลวิวาทกันผู้ใดหยุดการวิวาทก่อน ผู้นั้นเป็นบัณฑิตพี่หยุด พี่ปิดเพจให้เลย
จบ
จบพี่รับจบคนเดียวเลยแล้วทุกทัวร์มาลงกับฉันเลย ฉันไม่ว่าเลยเพราะว่าฉันเอาทัวร์ไปลงเขาฉ่ำแล้ว
อืม
ฉันเอาทัวร์ไปลงเขาจนลานจอดรถเขาถล่มแล้ว เพราะฉะนั้นมาลงกับฉันได้เลยลงตามสบายใจเลยเอาลงให้ฉ่ำใจไปเลยเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ